เพราะฉะนั้นนักศึกษาบางคนอัลฮัมดุลิลละห์ดีแล้วนะดีแล้วที่กลับตัวเข้ามาใกล้ชิดศาสนาแต่อย่าไปลอยตามชัยฏอนอย่าไปหลงกับคำศัพท์ที่ชัยฏอนมันเอามาให้เราเราเรากลับตัวแล้วเราเข้าใกล้ชิดศาสนาแล้วเรามาอยู่กับศาสนาแล้วอะไรประมาณนี้คำศัพท์เหล่านี้ทั้งหลายเนี่ยเราต้องลงรายละเอียดว่ายังไงอ่ะไอ้คำว่าเข้ามาใกล้ชิดศาสนานี่ยังไงถึงว่าเรียกว่าเราเป็นคนดีแล้วยังไงตัวชี้วัดคืออะไรยังไงแล้วถ้าตัวชี้วัดเนี่ยมันมีสักสิบตัวเนี่ยนะเนี่ยอันนี้ถ้าถ้าคิดอย่างนี้ได้เราก็ทันชัยฏอนแต่ถ้าเราคิดแบบนี้ไม่ได้เราจะไม่ทันชัยฏอนตั้งแต่ต้นอะไรคือตัวชี้วัดเราว่าเราเนี่ยกลับตัวแล้วจากบาปด่านสามที่เราทำมาอย่างเยอะแยะในอดีตเรากลับตัวแล้วตอนนี้เราเป็นคนดีแล้วยังไงอ่ะมีอะไรบ้างถ้าเราถามคำถามแบบนี้เป็นนะอัลฮัมดุลิลลาฮิอินชาอัลลอฮ์เราเราจะไม่ถูกชัยฏอนหรอกในอีกหลายเรื่องเลยเราจะลงรายละเอียดไงโอ้ฉันละหมาดห้าเวลาแล้วเมื่อก่อนละหมาดไม่ครบขาดละหมาดเวลาหนึ่งเนี่ยโทษหนักยิ่งกว่าฆ่าคนตายอ่ะฉันละหมาดครบห้าเวลาแล้วอ่ะแล้วบาปใหญ่อ่ะเนี่ยเราจะสแกนตัวเองแล้วฉันทำบาปอะไรบ้างอ่ะแล้วฉันบอกฉันเป็นคนดีเนี่ยตอนนี้ฉันยังทำบาปใหญ่อยู่หรือเปล่าบาปเล็กยังทำเปิดเผยหรือเปล่าหน้าเฟซอะไรหรือเปล่าไปเคลียร์ยังหน้าเฟซเนี่ยเราจะสแกนตัวเองแต่เราต้องรู้ประเภทบาปไงถึงบอกให้เรียนบาปสามด่านเวลาใครกลับตัวเนี่ยสำคัญมากเราต้องเรียนประเภทของบาปไม่งั้นเราจะตรวจสอบตัวเองไม่เป็นว่าไอ้บาปที่เราทำอยู่เนี่ยมันเป็นบาปประเภทไหนมันหนักหนาสาหัสขนาดไหนอันนี้ฝากเอาไว้สำหรับคำศัพท์ต่างๆที่มันวนเวียนอยู่ในหัวเราที่ชัยฏอนมันเอามาให้เราเราเป็นคนดีแล้วแต่ผ่านไปห้าปีเราก็ละหมาดฟัดดูแค่ห้าเวลาละหมาดสุนัตเลยยังไม่ได้เพิ่มอะไรเลยเอาเป็นคนดีแล้วเป็นคนดีนั่นแหละแต่ดีมีหลายระดับไงแต่ดีเนี่ยแล้วก็ไปดูฝั่งความบาปด้วยนะไม่ใช่ฝั่งที่อัลลอฮ์ใช้แล้วทำครบแต่ฝั่งที่อัลลอฮ์ห้ามเนี่ยก็ยังทำอยู่อ่าก็ต้องไปดูทั้งสองฝั่งฝั่งที่อัลลอฮ์สั่งใช้ให้ทำอ่าครบถ้วนไหมเก็บครบไหมอ่าแล้วมีความดีที่เป็นสุนัตไหมอ่าอันนี้อันนี้ฝั่งความดีแล้วฝั่งที่อัลลอฮ์ห้ามไม่ให้ทำบาปใหญ่เคลียร์หมดยังทีนี้จะเคลียร์ได้ยังไงถ้าไม่รู้เลยอะไรคือบาปใหญ่บาปเล็กถูกไหมนี่ไงสำคัญมากต้องเรียนบาปให้เข้าใจก่อนแล้วตัวเองจะได้รู้ตัวเองทำบาปอะไรอยู่บาปเล็กเปิดเผยนี่แหละเพราะฉะนั้นวาญิบก็ว่าได้เลยสำหรับคนที่บอกกลับตัวแล้วเนี่ยนะผมจะถามคำถามแรกรู้เรื่องบาปหรือยังว่าบาปมีกี่แบบถ้าใครบอกฉันกลับตัวแล้วผมกลับตัวแล้วถามเลยเข้าใจเรื่องบาปยังมีกี่แบบอ๋อเป็นรูปธรรมถ้าบอกยังไม่เข้าใจนี่ขอโทษกลับตัวจากอะไรนะกลับตัวจากอะไรไหนว่ามาหน่อยดิอ๋อเมื่อก่อนละหมาดไม่ครบละหมาดครบแล้วแค่นี้อ่ะเป็นคนดีแล้วอ่ะนะอัลลอฮ์เนี่ยเป็นคนดีแล้วอ่ะคนดีเนี่ยทำสิ่งที่อัลลอฮ์สั่งใช้แล้วก็ไม่ทำสิ่งที่อัลลอฮ์ห้ามนี่แหละปัญหามันอยู่ตรงนี้ไอ้ที่ว่ากลับตัวจะไปตาตกม้าตายโดยทำสิ่งที่อัลลอฮ์ห้ามอยู่นี่แหละแล้วไม่รู้ตัวเองผมกลับตัวแล้วผมละหมาดครบนู่นหน้าเฟซแชร์ดาราแชร์ฟุตบอลแชร์หนังแชร์ music ดนตรีอะไรอยู่เลยไม่รู้เลยว่าที่ตัวเองแชร์อยู่หน้าเฟซนี่บาปบาปใหญ่ด้วยบาปเล็กอยู่ดีๆกลายเป็นบาปใหญ่แล้วเพราะฉะนั้นต่อไปนี้ใครบอกว่าผมกลับตัวเป็นคนดีแล้วรู้แล้วใช่ไหมบาปมีประเภทไหนอาจจะไม่รู้รายละเอียดทุกอย่างแต่รู้คร่าวๆก่อนว่าบาปมันมีกี่ประเภทรู้แล้วใช่ไหมแล้วตรวจสอบตัวเองดีที่สุดแล้วใช่ไหมเท่าที่มีความสามารถว่าตัวตอนเนี้ยตัวเองไม่มีบาปด่านหนึ่งอันนี้เป็นเงื่อนไขเลยครับถ้าบอกตัวเองกลับตัวเป็นคนดีแล้วในบาปด่านหนึ่งต้องไม่มีนะครับบนฐานที่ตัวเองมีความรู้นะไม่รู้ก็อีกเรื่องหนึ่งบาปใหญ่หรือภาพรวมต้องไม่มีแล้วนะบาปใหญ่เอาที่ตัวเองรู้ก่อนไม่รู้อีกเรื่องหนึ่งแต่ถ้าไม่รู้แต่ต้นเลยว่าบาปมีกี่แบบอะไรยังไงบ้างแล้วฉันกลับตัวเป็นคนดีแล้วอย่างนั้นนะคนที่ไม่ละหมาดสักเวลาหนึ่งเลยก็พูดได้ว่าฉันกลับตัวเป็นคนดีแล้วนะเพราะฉันละหมาดสามแล้วจากไม่ไม่ได้ละหมาดสักเวลาหนึ่งตอนนี้ได้สามแล้วนะอ่า ฉันกลับตัวเป็นคนดีแล้ว และตกลงในดีไหมล่ะละหมาดแค่สามอ่ะฮะละหมาดได้สามเวลาแล้วครับยังไม่ดีครับขาดต้องสองอ่ะขาดน้ำบาปใหญ่จะตกมุตตัดหรือเปล่าก็ยังไม่รู้เลยเนี่ยจะเป็นกูฟรหรือเปล่าก็ยังไม่รู้เลยถูกไหมนี่เห็นยังเพราะฉะนั้นไอ้คำว่ากลับตัวเป็นคนดีแล้วเนี่ยต้องรู้เรื่องบาปต้องรู้กรอบคร่าวๆว่าบาปไหนนี่ต้องไปทำแล้วนะกลับตัวเป็นคนดีคนดีที่ถ้าตายไปนี่เอาเท่าที่ประเมินตอนนี้ปลอดภัยแล้วจากนรกหรือว่าคนดีที่ถ้าประเมินแล้วก็ยังตกนรกได้อยู่อันนี้ละเอียดไปอีกแบบนึงนะสมมติเห็นด้วยนะตัวเมื่อก่อนแย่ตอนนี้ดีกว่านั้นจากละหมาดไม่ครบห้าเวลาเลยตอนนี้ได้สามแล้วเออดีกว่าเดิมกลับตัวเป็นคนดีแล้วสมมติเห็นด้วยนะกลับตัวเป็นคนดีแล้วแต่ดีถ้าตายไปตกนรกก็เข้าสวรรค์อันนั้นตอนนี้เอาแบบไม่เข้าข้างตัวเองประเมินคิดบัญชีตัวเองตอนนี้ก่อนเป็นคนดีกลับตัวเป็นคนดีแล้วดีตอนนี้ถ้าเกิดตายตอนนี้ไปนรกก็สวรรค์มันจะตอบได้ยังไงถ้ายังไม่รู้เรื่องบาปเพราะฉะนั้นคนละหมาดสามเวลาก็อาจจะอาจจะบอกได้ผมไปสวรรค์แล้วครับเพราะห้าเวลาที่ผมทำสามมันได้มากส่วนใหญ่แล้วเห็นยังเนี่ยไม่รู้เรื่องไงเพราะฉะนั้นกลับตัวเป็นคนดีแล้วเนี่ยถ้าตอบแบบไม่เข้าข้างตัวเองถ้าตายตอนนี้มาลาอิกัตมาดึงวิญญาณเนี่ยให้น้ำหนักว่าตัวเองจะไปสวรรค์หรือนรกถ้าบอกนรกแล้วไอ้คำว่ากลับตัวเป็นคนดีคืออะไรความหมายมันคืออะไรมันมีความหมายอะไรฉันกลับตัวเป็นคนดีแล้วนะแต่ตายไปตกนรกทุกศาสนาสอนให้เป็นคนดีแต่เป็นคนดีที่ตกนรกอย่างเงี้ยไม่ใช่แล้วคำนี้ทุกศาสนาสอนให้เป็นคนดีแต่ถ้าตัดสินตามมุมมองของแต่ละศาสนาตกนรกถ้าไม่ดีตามมาตรฐานศาสนาตัวเองที่อะไรเนี่ยเห็นไหมชัยฏอนเนี่ยมันเอาคำพูดหนึ่งเอาวลีหนึ่งเอาประโยคหนึ่งมาแล้วมาหลอกคนให้เกาะอยู่กับคำนั้นจำเอาไว้มันเป็นแบบนี้หนึ่งในสิ่งที่ชัยฏอนหลอกมนุษย์จะใช้แบบนี้เลยเนี่ยทุกศาสนาสอนให้เป็นคนอุ่นใจ อยู่กับคำคำนี้แล้วก็ไม่เปลี่ยนศาสนาฉันกลับตัวเป็นคนดีแล้วอุ่นใจแล้วก็ละหมาดสามเวลาเนี่ยอุ่นใจอยู่กับรายละเอียดที่เอามาให้เอามาใส่ให้แล้วก็ไม่ได้ลงรายละเอียดต่อไปไม่ได้วิเคราะห์ต่อไปว่าไอ้ไอ้รายละเอียดนั้นน่ะที่ที่เอามาสนับสนุนว่าตัวเองเป็นคนดีนะอันนั้นใช้ได้เปล่าไม่ได้วิเคราะห์ต่อนี่เลยความรู้ถึงสำคัญมากถ้าตัวเองไม่มีความรู้และมีผู้รู้อยู่ใกล้ๆก็ต้องฉลาดนะหาผู้รู้ซะใครที่เราเทียบกับเขาเขารู้กว่าเราเนี่ยเขาเป็นผู้รู้สำหรับเราเขาไม่จำเป็นต้องเป็นอุลามาหรอกครับเราไปคบค้าสมาคมอยู่กับใครและคนที่เราคบอ่ะเราต้องถามตัวเองใครรู้ดีสุดใครอเลมเยอะสุดในหมู่พวกเราเนี่ยสมมติมีกันหกคนอ่ะใครมีความรู้มากที่สุดคนนั้นต้องชี้นำคนที่เหลือดึงคนที่เหลือให้สูงในรูปธรรมเพราะฉะนั้นคิดบัญชีกับตัวเองให้เป็นรูปธรรมหนึ่งปีผ่านไปหรือครึ่งปีผ่านไปหรือแล้วแต่การจะประเมินคนแต่ละคนมีอามันอิบาดะอะไรเพิ่มไปบ้างเพิ่มบ้างจากยากทำยากๆตอนแรกๆอย่างที่บอกนะทำใจเลยทำใจยอมรับว่ามันยากแต่ยิ่งยากยิ่งได้ผลบุญอ่ะมีกำลังใจเพิ่มอีกไหมเห็นไหมล่ะเห็นไหมศาสนาแล้วเนี่ยทำฟิตรอทำงานนี่ยากใช่ไหมเอาเงินไปเพิ่มโอ้โหกำลังใจมาเลยบรรดุญายิ่งยากยิ่งได้เงินเยอะคนทำก็มีกำลังใจเลยมีกำลังใจแล้วถามว่าจริงไหมจริงเอาลองให้จริงถ้ารู้สึกยากผลบุญมันก็จะเพิ่มตามมาเราอดทนมากไงยิ่งอดทนเพิ่มยิ่งได้ผลบุญเพิ่มอัลฮัมดุลิลละห์สอดคล้องกับความรู้สึกนึกคิดของมนุษย์สอดคล้องมากอัลฮัมดุลิลละห์เหมือนกับอ่านกุรอานใช่ไหมอ่านกุรอานถ้าอ่านง่ายก็อักษรหนึ่งสิบผลบุญแต่ถ้าอ่านแล้วมันตะกุกตะกักมันยากกว่าจะอ่านได้ก็ได้ผลบุญที่อดทนต่อไปกำลังใจอยู่บนฐานที่ว่าเราเชื่อร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วว่าเราได้แน่อัลลอฮ์สัญญาไว้แล้วเราได้แน่เห็นไหม